โอเคครับก็ ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับlocknasนะครับในเกม ปีศาจนะครับโอเคก็ part นี้นะครับก็ <laughs> จะมาเล่นกันต่อจาก part ที่แล้วนะครับซึ่ง part ที่แล้วก็ bug อะไรนิดนึงนะครับก็ <laughs> part นี้ผมก็ไปแก้มาแล้วนะครับ แต่ก็นะครับ โอ้ย มันไม่เคลื่อนตัววะ เฮ้ยอ๋อลืมไป โอเคครับ part ที่แล้วมันก็ bug นะครับแล้วก็คือปีเกมชาร์ลอตผมอาจจะไม่เล่นไปนานหน่อยนะครับเพราะว่ามัน bug ครับมัน bug อะไรก็ไม่รู้ครับมันแบบมันค้างอะครับค้างเล่นต่อไม่ได้ครับจาก EP 7นะครับ อย่าปีศาจอีศาจอย่าโพ ไม่มีอะไร ค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรมากมาย โอ้ย <coughs> มีตู้ตรงนี้นะครับ เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเคงั้นเราจะวิธีทำให้แบบเจอผีน้อยที่สุดนะครับ ก็คือการโหลด save แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ห้องนี้ผมมาแล้วนี่หว่า เฮ้ยเสียง Facebook มาจากไหน ไฟร้อนแรงทำอะไรไม่ได้นะครับ <coughs> พอตรงนี้หลบได้นะครับ โต๊ะ ตรงนี้นี่ เจห้องปฏิบัติการตรงไหนวะ save เพื่อน เพราะช่วงนี้ปีศาจโผล่บ่อยมากนะครับ โอเค save ครับ ห้องปฏิบัติการ2อยู่ไหน โอเคห้องปฏิบัติการน่าอยู่ข้างบน น่าจะรอดนะ ดูพื้นที่ดิ อยู่ข้างบนนะครับโอเค โอเค save นะครับ save ตลอดเวลา ตืดตืดตืดผีหลอกตึงตกใจตาย โอ้มีตู้เสื้อผ้าอยู่ในนี้ด้วยมีทำไมวะ เดี๋ยวเปิดอย่างนี้แหละ แล้วมีอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยโอ๊ยปวดแขน อยู่ไหนวะ โอ้ย มันมีอะไรไม่เห็นมีอะไรต้องมีดาวเด็ก เฮ้ย ปิดไฟอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย ต้องกดให้ครบทุกอันดิ ใครโทรมาวะ ใครโทรมาตอนนี้ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห กุญแจสวนดอกไม้นะครับ เย่ เลื่อนได้อันเดียวนะครับ เซฟก่อน แห่ ตกใจนะครับ เซฟก่อน สวนดอกไม้อยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างนะครับ เกลียดเวลาต้องเข้าออกประตูเนี่ยครับ มันจะเจอผีง่ายนะครับเพราะว่าผีมันจะโผล่มาตอนเข้าออกประตูนะครับ ได้ง่ายครับ โอเคสวนดอกไม้อยู่ทางเดินซ้ายนะครับ แล้วเวลากดตรงประตูด้วยนะครับไม่ใช่แค่เข้าออกประตู เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ สวนดอกไม้จืบ แล้วห้องสวนดอกไม้นี่หมายความว่ายังไงครับมันมีสวนดอกไม้อยู่ในบ้านด้วยเหรอ เฮ้ยของ เอาเบิร์ดโน้ตนะครับไม้ นะครับไม้ทำอะไรไปตีหัวพ่อ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคครับ เฮ้ยนี่ต้องเอาไม้ป่ะ ไม่ใช่มันจะเผาต้นไม้ แต่เผาต้นไม้ไปทางเลือกดี เฮ้ยไม่จะเอาไม้ไปทำอะไร ตรงนั้นทำอะไรอะครับ ต้องเขย่า ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเขย่าไม่ได้ มาดูเอาเบิร์นโน้ตก่อนแล้วกัน ผมได้ยินเสียงหวีดร้องรั่นมาจากชั้นใต้ดินผมได้รับรู้ถึงความรู้สึกมั่นใจผมรู้สึกดีสุดๆในที่สุดลูกสาวของผมเธอก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ใช่อะ เมื่อกี้เอาเบิร์นโน้ตอะไรวะเมื่อกี้เหมือนเคยอ่านเลย การทดลองของผมเสร็จสิ้นเธอก็จากไปผมคิดว่าการทดลองของนี้ต้องล้มเหลวแน่ๆแต่ทำไมกันทำไมผมกลับไม่รู้สึกเสียใจเลยทำไมนะ อ่านให้หมดดิ เมื่อกี้เหมือนไม่เคยอ่านเลย ผมย้ายเกม โอเคครับ ไอ้นี่มันต้องให้ทำอะไรอย่างครับ แล้วไม้เราจะไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เรื่องนี้ให้สอนให้รู้ว่าเกมปีศาจเป็นเกม นี่นะครับห้องพักคนงานนะครับ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างๆเราเลยเปล่าวะเท่าที่จำได้ไม่น่าใช่นะลืมเลย แช่ save ก่อน อาจจะ save ตลอดเวลาหน่อยนะครับเล่นเกมผีแล้วเรา save ได้ตลอดเราต้อง save ลี่นะครับ รู้ว่าต้องปิดไฟครับ ก็ลืมไป ห้องโอเคอยู่ข้างบนนะครับ โอเค เจอปีศาจสีดำดีกว่าเจอปีศาจสีขาวเยอะนะครับ save ทุกประมาณวินาทีครับ เอาเฮ้ยปิดไฟนี้ไม่ได้อะ ห้องพักคนงานอยู่ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายบ้านป้าขวา กด X ออกโอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีให้เลื่อนนะครับกล่อง โอเครู้แล้วเลื่อนต้องเลื่อนไปไหน ตรงนี้สอนให้รู้ว่าปีศาจเป็นเกมเลื่อนนะครับ โอเค โอเคเอ้ยไม่ใช่ผิดที่แล้ว โอเคครับ ใต้โต๊ะนั้นก็แอบได้นะ ข้างบนนั้นมีบันไดด้วย กุญแจห้องคนรับใช้นะครับ นี้มีที่แอบนะครับแอบใต้โต๊ะ โอเคมีห้องอยู่ข้างล่างนะครับ คือข้างนอกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ได้กุญแจอะไรมา กุญแจห้องคนรับใช้นะครับ มืดโคตรเลยมองไม่เห็นเลยครับ ก็ตอนนี้เราหาทางออกจากนี่ได้แล้วเราแค่ปีนออกไปก็น่าจะได้เนาะ มันมีไม้กั้นอยู่นะครับไอ้ม้านะครับม้าไม่ใช่ไม้ อ๋อ เฮ้ยเจอผีปุ๊ชตรงนี้เลย เราจะแบบเข้าไปรวมร่างกับเก้าอี้นะครับ ตึ๊ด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 เทียนก็ปิดด้วยนะ เทียนหมายความว่ายังไง โอเค ไปครับ โอเคต่อไป ห้องคนรับใช้อยู่ด้านล่างนะครับเราจะลองเดินแบบไปแบบไม่เซฟเลยนะครับ ห้องคนรับใช้อ่ะห้องคนรับใช้อยู่ไหนวะ เอา เงียบไปละ ห้องคนรับใช้อ่ะห้องคนรับใช้อยู่ไหน ห้องคนรับใช้นะครับไม่มีอะไรพิเศษ แล้วมันอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยผีปุ๊เข้าไป เล่นเลยเนี่ย นี่ผมก็เผลอกดนะครับ ชินเกิน ตกใจนะครับนึกว่ามีคนอยู่ข้างหลังตะกี้ ต้องมองดีๆนะครับเดี๋ยวผมขอมองหน่อย มืดนะครับมืดมากเลยจอ เข้าไม่ได้ มองโคตรยากนะครับมืดเกิน ปรับหน้าจอสว่างสุดแม่งเลย 100% เลยครับ 100% ตาแหกโอ้โห สว่างไปแล้วโอเคครับ หน้าจอคอมอะ brightness นะครับปกติผมปรับ50เองเฮ้ย25นะครับ แม่ง ตาผ้ามัวเลยครับ 100% นี่อะไรเนี่ย อ๋อเลื่อนได้ โอเคครับ โอเคปรับเหมือนเดิมเถอะ ปวดหัวครับ25จื้อ โอเคครับ เอา30แล้วกัน เอาเฮ้ย โอเคครับ อันนี้เราต้องไปด้านล่างหรือด้านบน ด้านบนหรือด้านล่างโอ้โจโจตอนนี้ผมมาถึงอันนี้นะ ถึงแบบ ห้องสถานที่เดิมนะครับที่เก่าเวลาเดิม สถานที่แรกเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ห้องคนรับใช้ก็คือห้องข้างๆห้องเรานั่นเองนะครับ ติ๊กเตอร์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 เสียงผี โอเคครับ ทุกคนเอ้ยไม่ใช่ ทุกคนเห็นเจ้าปีศาจนั่นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะกลับบ้านไปใครก็ได้มารับฉันทีฉันกลัวเหลือเกิน ฉันจะไปรอที่ชั้นใต้ดินของห้องปฏิบัติการนะขอให้ทุกคนปลอดภัยใครวะ อ้าวเชี่ย <laughs> แล้วกูพากเสียงของโคตรหล่อเลยเป็นผู้หญิง เอาโนนะครับ อันไหนวะ6อะ5 3 1อะไรอีก5 5แล้วกันได้แต่5นะ2เลย อันนี้ที่ อันไหนวะ9อะ8หรือเปล่า หรือว่าอะไรโอ้ยเจ็บหู ผมว่าน่าจะเป็น7นะ ไม่ใช่7ดิ6นะครับ ผมรับเอาสิ่งนั้นมาเข้ามาเลี้ยงในบ้านคอยเลี้ยงดู คอยให้ความรักกับเธอเหมือนกับลูกสาวของผม โอเคครับ โอเคเราจะไป ชั้นใต้ดินของห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการ ตัวของคนรับใช้นะครับ ผมจะไปที่ชั้นใต้ดินของห้องปฏิบัติการครับ เพราะมันบอกไปชี้ชัดขนาดนั้น เอาผมเซฟไว้ก่อนแล้วกันห้องปฏิบัติการอยู่ไหนวะ คือเราต้องไปที่ห้อง อะไรวะห้องนั่นน่ะไอห้องอะไรสักอย่างลืม ห้องทำงานนะครับอยู่ข้างล่าง โอเคยังไม่มีผีอะไรโผล่มานะ จะไปที่ชั้นใต้ดินห้องปฏิบัติการนะครับเพราะว่าเกตแก้วบอกว่าจะไปรอนะครับ โอเคไม่เจอผีอะไรเลยด้วย เซฟ2ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ โอ้ my god save หนึ่ง มีกล่องนะครับมีเลือดเต็มไปหมดเลยห้องปฏิบัติการอยู่ไหน โอเคครับอยู่ด้านนี้ โอเคมีเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ ชั้นใต้ดินใช่ไหม เกตแก้ว <gasps> อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ้าวแค่นี้เอาจริงดิ กุญแจ ปฏิการ ประตูล็อกตื่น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  เดี๋ยวผมจะไปเปิดห้องที่มันบอกให้ไปอ่ะการปฏิบัติการหนึ่งแล้วก็ จะมา เอากุญแจตรงนี้แล้วจะจบแล้วนะครับ โอ้ไม่เกตแก้วอ๋อ นั่นแหละครับ แล้วทำไมปาโมดไม่ตายก่อนไม่ใช่ปาโมด ไอตัวร้ายอะชนะเทพนะครับทำไมไม่ตายก่อนวะอันนี้เลื่อนได้ มันต้องมีประโยชน์อะไรแน่นะครับ โอเคอยู่ข้างบนนะครับจำได้ โอเคครับ เซฟก่อน <coughs> นี่แอบได้ อยู่ไหนวะ มีอะไรเนี่ย มีแบบเป็นอะไรทดลองเยอะแยะเลยนะครับ โอเค เจอห้องอัลเบิร์ตแมรี่อยู่ข้างบนเลยนี่ว่า โอเคงั้นก็ขอจบ part นี้ไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับ part หน้าเราจะมา ไปเปิดกุญแจฮัลเบิร์ตแมรี่นะครับแล้วก็นั่นแหละครับก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อนะครับแบบเนื้อเรื่องแบบกันหลังนี้เลยบอกว่ามีคนตายไปคนหนึ่งแล้วนะครับ โอเคก็ part นี้ก็จบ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  จบ